มาแล้ว มาแล้ว แม่หมอก็งงนะคะ เห็นเหม่งแม่หมอไปหนึ่งทีเด้อเมื่อกี้
บ่ได้ไลฟ์สดในอัน YouTube โดนแล้ว สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้แม่หมอนะคะ ใบเตยนะคะ คนดีคนเดิม <laughs> ก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะ อุ๊ย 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 ขออภัยนะคะ นะ ทำอะไรโก๊ะๆต้องขออภัยนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ มาในหัวข้อปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มารับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ ซึ่งใบเตยก็อาจจะไม่ได้ทำ pick a card นะคะทำเป็น random ให้คุณได้ฟังสนุกๆนะคะ คุณอาริสรา 2489 เม้นแรกนะคะ ดีงามพระราม 9 มากๆเลยนะคะ ขอให้เป๊ะปังอลังการถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 เด้อ ใครที่เลื่อนมาเจอกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พี่สำเนียงสวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์ทางเดียวนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไลฟ์หลายแอปพลิเคชันพร้อมกัน ก็มาแอปแดงบ้านเดียวเลยนะคะ เอาไว้ถ้าคุณเปิดมาเจอใบเตยในนี้แล้วนะคะ ขอให้พลังงานดีๆ จงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะคะ วันนี้มาพูดคุยกัน มาส่งพลังงานดีๆนะคะ คุณอะไรคะเนี่ย DFHGG นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ พิมพ์ชื่อมาด้วยแม่หมอจะได้เรียกถูกนะคะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับค่ะ มาดูกันเลย ว้าว ใบแรกมาก็เลิศเลย ปังสุด สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ เลิศอยู่นะ เพิ่งรู้ว่าแอปแดงของเราเนี่ยก็ไลฟ์แนวนอนได้นะ ข่อยไปอยู่ไสมาเนาะ ข่อยคือบ่ฮู้จ้า <laughs> เดอะซันมาเลยนะคะ ใครอยู่ในไลฟ์นี้ว่าแม่นสิถืกเลขติเนาะบัดนี้ ถูกหวยแน่ๆเลยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย เราไม่พูดเรื่องนี้นะ เราอาจจะมีลาภลอยเข้ามานะคะ จากการเสี่ยงโชคเด้อ อุ๊ย ไพ่เลิศมากนะ เลิศมากนะ ว่าไม่ได้ ราชาดาบค่ะ อีกสักใบ อีกสักใบ โอ้ The Magician เอาสี่ใบพอเนาะ พอหอมปากหอมคอ พอกรุบกริบ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใจนะคะ แบบฉับพลันทันใจคือเรื่องอะไร ก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ลาภลอย ลาภก้อยนะคะ หรืออาจจะได้กินลาภก้อยก็ได้นะเนี่ย หรือวาจาเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะ วาจาเรียกทรัพย์เรียกโชคนะ เดี๋ยวปักหมุดไพ่ก่อน ไพ่ยิปซียี่ห้ออะไร ชื่ออะไรเนี่ย เผื่อมีคนอยากได้เนาะ ทาโรต์อะไรสักอย่างเนี่ย แม่หมอทำอะไรของแม่หมอ ใครมาเจอกันแล้วมาคุยกันนิดนึงนะคะ มาคุยกันนิดนึง ใบเตยก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปลงเลยนะคะ ไม่มีเวลา อันนี้พูดตรงๆ พูดจริงๆ จากหัวใจเลยนะ ไม่มีเวลาเลยนะคะ แทบจะไม่มีเวลาใดๆ เลยนะ จักยากบ่ยากแม่หมอก็ได้ เอามันบวกได้ไหมเนี่ย บันทึกไป อ่ะ เอาบัดนี้มันก็ขึ้นเจินเทินอยู่จั่งซี้ <laughs> เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> รับพลังงานดีๆ นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลยนะ อ่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ อ่ะ มา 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 ใครที่มาทัน The Sun บ้างยกมือขึ้น ใครที่มาทัน The Sun ทัน The Magician บ้าง จริงๆ วันนี้ใบเตยหยิบไพ่สำรับนี้มาใช้ The Sun ขึ้นประมาณ 3 รอบแล้วมั้ง เนี่ย รอบที่ 3 ที่ขึ้นมาในไลฟ์สดนี้ ใครเปิดมาเจอวันนี้สัญญาณอันดีมาแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ นะคะ แล้วก็ The Magician เนี่ยมันเป็นสัญญาณอันดีว่า เฮ้ย คำพูดเราเรียกเงิน เรียกโอกาส เรียกโชค เรียกลาภได้เด้อ เป็นยังไง เลิศไหม เลิศสุดนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันต่อ เราจะดูไพ่หลายๆ สำรับนะคะ พร้อมๆ กัน ใครที่เข้ามาปูเสื่อรอ อุ๊ย เลิศนะ ลาภลอยโชคลาภ หรือจะเป็นลาภก้อยก็ว่ากันไปนะคะ เดี๋ยวไลฟ์พอหอมปากหอมคอนะคะ ก็จะลงไลฟ์แล้วแหละนะคะ ใครมาแล้วผ่านไปผ่านมาก็มาเม้าท์มอยหอยสังได้เด้อ นะ มาเม้าท์มอยหอยสังได้เด้อ <laughs> เหงานะนี่ ไม่มีเวลาเลยนะคะ ไม่ได้ทำพลิกอาการให้ฟังเลย แล้วก็เหมือนคนไม่ค่อยนิยมฟังคลิปยาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เหมือนช่วงเนี้ยเหมือนส่วนใหญ่นะ เขาจะดูคลิปช็อตซะเป็นส่วนใหญ่ คลิปช็อตประมาณไม่เกิน 3 นาทีอะ 1 นาที 1 นาที 50 1 นาที 15 อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่รู้ว่ามีใครชอบฟังแบบคลิปยาวๆ เต็มๆ หรือเปล่า ถ้ามีก็ลองพิมพ์ไว้นะคะ ใบเตยจะได้ทำลงบ้างนะคะ เพราะว่าพอทำแล้วผลตอบรับไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ก็เลยเบรกไป ประจวบเหมาะกับว่าเราไม่มีเวลาด้วย ก็เลยหยุดชะงักไปกับการไลฟ์สดนะคะ ข่อยก็เลยเซาเฮ็ดเลยแหม ข่อยก็เมื่อยไปเลยแหม บ่มีคนฟังข่อยจังซี้นะ <laughs> ชอบใบเตย ขอบคุณค่ะ จริงนะ มีความรู้สึกว่า พอไม่มีคนแบบเข้ามาดู เราก็เลยเริ่มหมด passion เราก็เลยเริ่มหมดไฟ หรือว่าเราเหนื่อย เรา burnout ก็ไม่รู้นะคะ พี่ตุ๊กตา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อุ้ย ขออนุญาตจิบน้ำขิงแป๊บหนึ่ง น้ำขิงแม่หมอเย็นแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่มีใครฟังเราเลยอ่ะ มีใครอยากฟังคลิปยาวๆบ้างพี่อาการมีไหม หรือว่าชอบฟังคลิปแบบคลิป short คลิปสั้นแบบ1 นาที3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะพิมพ์ไว้ได้นะคะใบเตยจะได้ดูเป็นแนวทางว่าแบบจะได้ทุ่มกำลังทุ่มแรงทุ่มใจไปทำสิ่งนั้นแทนอะไรอย่างนี้นะ คุณทัชวุฒิสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ จิบน้ำขิงไปด้วยนะคะเหมือนหวัดจะถามหาแล้วเหมือนจะเป็นหวัดนะคะเจ็บคอนิดๆ แม่หมอบอกบุญนิดนึง จะทำบุญลงทานสิ้นเดือนนี้แหละ30-31 ตุลานะคะ บอกบุญไว้ก่อนนะคะจะทำบุญผัดไทยนะลงทานผัดไทยแล้วก็อาจจะเป็น น้ำเต้าหู้ก็ดูกำลังก่อนนะว่ายอดเราจะปังแค่ไหนนะคะยอดตัวเองนี่แหละนะ อาจจะทำ เป็นผัดไทยเป็นน้ำเต้าหู้ไปนะคะแล้วก็ใครอยากจะดูดวงก็จะมีโปรบุฟเฟ่ครอบจักรวาลตามกำลังทรัพย์เปิดอยู่นะคะจองได้ก่อนสิ้นเดือนนี้แล้วก็โปรดูพื้นดวงนะคะโปรดูพื้นดวงเนี่ยใบเตยก็จะเจาะลึก3 เดือนส่งท้ายปีให้ด้วยก็มาจองกันได้เลยนะคะ โปรดูพื้นดวงเนี่ย199บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะดูพื้นดวงด้วยดูภาพรวมงานเงินความรักคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรพวกเนี้ยนะ ก็มาจองคิวกันได้เลยนะคะไพ่ Wheel of Fortune มานะคะก็ต้องบอกว่าโชคชะตานำพาโอกาสดีๆเข้ามานะคะรวมทั้งเราเองจะรู้สึกสนุกสนานมากขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นความกดดันเป็นความเครียดเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งแล้ว เราจะสนุกมากขึ้นกับการใช้ชีวิต เราจะพอใจกับการเป็นเราอะเคยไหมแบบ อยู่ดีๆมันไม่สนุกอะใบเตยก็เป็นนะ burnout ไปเลยหลังจากที่แบบว่าใบเตยโหมงานหนักมาประมาณ2 ปีต่อเนื่องนะ burnout แบบ มันไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะมันอยากอยู่เฉยๆไปเลยมันอยากอยู่เงียบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นนะเนี่ยช่วงเนี้ยรู้เลยว่าตัวเองไม่ดีดเหมือนเมื่อก่อนเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเวลาทำคอนเทนต์เวลาทำคลิปเนี่ยรู้เลยว่าพลังงานตัวเอง drop ลงเยอะมากๆ1อาจจะด้วยภาระหน้าที่2อาจจะด้วยความเครียดความเหนื่อยอะไรหลายๆปัจจัยมันทำให้ใบเตยเองก็ พลังงานถูกดึงไปเยอะเหมือนกัน นะคะมันก็เลยไม่ได้มาทุ่มเท ในการทำคลิปให้ฟังเท่าที่ควรคือถ้าพลังงานดีไปเลยก็ทำแหละแต่ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่ดีดมันไม่ ขันภาษาอีสานเพิ่นว่าจังได๋เนาะมันบ่หาวแหมมันไม่สนุกอ่ะเราก็ไม่ได้อยากทำถ้ามันสนุก มันทำแล้วมันรู้สึกว่าใจฟูเราส่งพลังงานดีๆออกไปได้เราก็อยากทำมันก็จะประมาณนั้น นะคะ อันเนี้ยสิ่งที่มันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่จะกลับมาเลยนะไปแต่ว่าหนึ่งละความดีดความสดใส energy แบบสนุกสนานนะบางคนมาเป็นคู่เลยนะคะรักแท้นะคะ soulmate คู่เนื้อคู่ตุนาหงัน พรหมลิขิตนะคะ ที่มาถูกเวลาเด้อ นี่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 เลิศสุดเลิศสุดนะคะ เศรษฐีนีพร้อมหรือยัง เนี่ยใครมาทันใดเนี้ย คุณจะได้เป็นนะ คุณอยากเป็นไหม คุณเชื่อไหมว่าคุณจะเป็นได้ เคยเชื่อไหมว่าตัวเองจะเป็นเศรษฐีแล้วฉันจะเป็นได้อะไรเงี้ย นะหรือว่ามันเป็นแค่จินตนาการของฉันคงเป็นไปไม่ได้หรอก มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณนะ ขึ้นอยู่กับ mindset ของคุณ คนเราเนี่ยมันมีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดี วันที่สดใสกับวันที่ไม่สดใสถูกต้องไหมคะ วันไหนที่เป็นวันที่ดีเป็นวันที่สดใสเราก็ keep เราก็เก็บพลังงานนั้นเอาไว้คุณทีสวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมาฟังคลิปแม่หมอสิเว้าให้ฟังเด้อนี่เด้อ นี่ไพ่สมหวังมาเลย เนี่ยวันนี้มาทั้ง The World มาทั้ง The Sun เลิศสุดปังสุด นะแต่ว่าไม่บอกเด้อใครที่มาทันก็รับคำทำนายดีๆไปปิดจบแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะมารับคำทำนายคุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ก็ไปติดตามกันได้จริงๆช่วงนี้ใบเตยจะเน้นไปทำบ้านฟ้าจะเป็นส่วนใหญ่อันนี้พูดตรงๆแบบไม่แอบแอนะคะ บ้านแดงเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงเป็นหลักอันนี้ใครที่ติดตามอยู่ทางนี้ถ้ารู้สึกว่าอยากให้ลงเยอะๆทีๆพิมพ์คอมเมนต์มาเลยแม่หมอจะลุกขึ้นมาตั้งแต่ตี 3ตี 4มาทำคลิปให้แบบเต็มที่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ช่วงนี้ไปโหมอยู่กับบ้านฟ้า 2-3 บ้านต้องบอกอย่างนี้มี Facebook ส่วนตัวเอ้ยพูดได้ไหม ส่วนตัวชื่อกาญจนาสิทธิศรีอันนี้ search เป็นภาษาอังกฤษไป Subscribe ไลค์แชร์กันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะโพสต์รูปทั่วไปสวยงามหรือไม่สวยงามหรือตลกก็ว่ากันไป เป็นคอนเทนต์กิจวัตรประจำวันของเรามาบ้านแดงหน่อยค่ะแม่หมอ มีกำลังจิตกำลังใจนะคะ นั่นแหละนะ แล้วก็จะมี ช่อง Baitoey Kanjana2324Tarot นะคะ แล้วก็จะมีช่องนโมนัทนัน2324 ทารอตอันนี้ลงเป็นหลักหลักเลยนะ วันละ3คลิปนะ รวมก็ประมาณ9คลิปต่อวันก็เยอะอยู่นะใช่ไหมแล้วก็บ้านดำเนี่ยก็ทำแบบเป็นกิจจลักษณะก็ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็จะมีช่องบ้านแดงที่ใบเตยเปิดใหม่ก็คือ Baitoey Kanjana2324 The Real White เป็นช่องที่ใบเตยทำเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด อันนี้ก็ไป Subscribe กันได้เลยบ้านแดงนะคะ Baitoey Kanjana2324 The Real White นะคะไปติดตามกันได้แล้วก็บ้านฟ้าอีกอันนึงก็คือ Baitoey Kanjana2324 The Real White ไป Subscribe กันได้เลย นะก็ติดตามกันได้นะคะ โอ้โหขอบคุณมากเนี่ยอย่างพี่สำเนียงเนี่ยใบเตยขอบคุณมากๆเลยที่ไป support ใบเตยทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงทุกบ้านอ่ะ พี่สำเนียงกับพี่ตุ๊กตาน่ารักมากแล้วค่ะอยากจะบอกว่าใบเตยขอบคุณมากจริงๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำช่องมา คือเนี่ยใบเตยจำชื่อได้ จำหน้าตาได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหลักๆที่แบบจำได้แบบ ติดหูติดใจนะคะ ติดอยู่ในความรู้สึกว่าเนี่ยพี่เขา support เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกขอบคุณมากอันนี้เริ่มนอกเรื่องเริ่มเมาท์มอยหอยสังแล้วนะคะประมาณนั้นขอบคุณแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สำเนียงจริงๆ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าวันนี้พลังงานเราขึ้นมาดีมากคือ The World The Sun ดีที่สุดในสำรับและมีราชินีเหรียญไพ่เศรษฐีนีขึ้นมา และมีพลังแห่งผู้นำขึ้นมา คุณจะมั่นใจในตัวเอง energy ของความดีด ความสดใส ความแบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกิ้งก่องแก้วเริ่มจะเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโชคดีฉันมีความสุขฉันพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นพลังงานประมาณนั้นถ้าคุณอยากรู้สึกแบบนี้ ถ้าคุณอยากให้คำทำนายนี้บังเกิดอย่าลืมพิมพ์ 19 19 นะจ๊ะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์กดติดตามกันทุกๆบ้านทุกๆแพลตฟอร์ม อันนี้ยังไม่ได้เล่าต่อนะ มีช่องทาง IG มีช่องทาง Lemon 8 นะคะ ที่ใบเตยทำอยู่นะคะ แล้วก็มี Threads นะคะ อีกอันนึงใช่ไหม Threads หรือ Thread หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ชื่อแอป <laughs> ฉันจะทำทุกแพลตฟอร์มนะคะ คุณจะหันไปที่ไหนคุณก็จะเห็นใบเตยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันได้นะคะ ใครที่แบบว่าคิดถึงอยากให้มาบ้านแดงบ่อยๆ คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปยาวลงตรงนี้บ้าง คือพอจะทำก็ทำจริงทำจังนะ เอาไปทำที่ทำงานนะใบเตยจะทำงานประจำเนาะใบเตยก็จะเอาไปทำช่วงเที่ยง ถามว่าพลังงานดีไหมมันก็ดีบ้าง แต่ว่ามันก็มีเสียงแทรกค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็เลยแบบทำที่บ้านก็ไม่มีเวลานะกลับค่ำบางทีก็นอนดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตื่นเช้าเนี่ย ตื่นเช้าจะมาทำคลิปก็ไม่ได้ทำก็ทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นไป ก็เลยไม่ได้ทำสักทีก็ถ้ามีเวลาจริง ๆ ก็อยากจะกลับมาทำนะคะ ก็หวังว่า จะได้ทำอ่ะนะ นะ ใครเปิดมาเจอคลิปนี้ขอให้มีความสุขใบเตยขอบคุณมากที่เข้ามาฟังใบเตยเมาส์นะคะ ไพ่ดีเด้อวันนี้ไพ่ดีแม่หมอลงไลน์แล้วแหละ ก็ฝากไว้ด้วยโปรบุฟเฟ่ครอบจักรวาลตามกำลังทรัพย์มาจองมาจอง แล้วก็โปรดูพื้นดวง199แล้วก็ทำบุญลงทานสิ้นเดือนนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์บอกบุญกันแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อบัดที่นี่มองปิดไล่อยู่หมองใดบัดนี้แม่หมอคือบ่หูจักอ้อบัดนี้เม <laughs> โอ้ยเนาะชีวิตขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เจอกันไลฟ์หน้าเด้อ ฝากติดตาม ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากแชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ทำงานต่อนะคะ